เสียหายจ้าทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องของฉันแล้วก็เกม Dragon Blaze อีกแล้วนะ ว่าแต่เสียงเกมดังจังเลยวะ เดี๋ยวไปผ่อนก่อน อยู่ไหนล่ะ นี่ โอเค ว่าเวลาอัดมันน่าจะเสียงเบาลงนะ โอเค น่าจะได้แล้วแหละ อืม วันนี้เราจะมารีวิว เออ มาทำตัวไวยา เดอะ ฮาเดส กันนะคะ ตัวตัติการตัวใหม่ค่ะ น่ะ จากที่เรารอมาเนิ่นนานแสนนาน แล้วเขาก็เอาเข้ามาแล้ว นางเป็นนักรบสายบอสเนาะ แบบอยู่ในโหมดเชเรส โอเค อ่านว่าเชเรส เออ อ่านว่าเชเรส โอเค นั่นแหละ นางเป็นตัวตัติการตัวแรกเนาะ เดี๋ยวขอดูเออ skill ก่อน เอายังเป็นภาษาอังกฤษอยู่เลย มันอ่านได้อยู่นะ แต่ว่า <laughs> ถ้าแปลก็น่าจะใช้เวลาอยู่ ไม่ได้เก่งขนาดนั้น อ่ะ นางเป็นนักรบตัติการตัวแรกเนาะ แล้วก็ skill ของนางค่อนข้างจะ เอ้า มี buff อ๋อ buff เพิ่มพลังโจมตีขั้นเจ็ด วู้ ขั้นเจ็ดเลยเหรอ ว้าว คือมันเคยมีคลิปหนึ่งที่ฉันพูดออกไปนี่แหละว่า ตัวทุติการมีลบ buff ขั้นเจ็ดขั้นแปด ความจริงไม่ได้มีขนาดนั้นหรอกนะ น่าจะมีแค่อย่างเก่งน่าจะแค่ขั้นหก เพราะว่าถ้ามันมีถึงขั้นเจ็ดเดี๋ยวตัวตติการจะขายไม่ออก นั่นแหละ อ่า skill เพิ่มพลังโจมตีให้พันธมิตร เมื่อโจมตีปกติ อืม ดีอยู่ เออเนื้อหาหลักของนางก็คือเชเตรสเนาะ นางเป็นสาย buff นั่นแหละ เป็นสายบอสแล้วก็ อืม น่าจะไปลงโหมดอื่น ไม่รู้สิ คือในเกาหลีก็เขาเน้นใช้ตัวเฉพาะทางกันซะมากกว่าเนาะ ไม่เห็นนางอยู่ในโหมดอื่นเลย หรือฉันไม่เห็นวะ น่าจะเป็นอย่างที่สองแหละอะวิธีการทำก็หาตัวมาลงเนาะ สองตัวแรกเป็นตัวหลัก ส่วนตัวที่เหลือเป็นตัวรอง ใส่อะไรก็ได้ หรือเขาให้ใส่แต่นักรบวะ เห็นไหมนะ มันมีแต่โป้ง ตัวไหนที่ขึ้นโป้งสีทองทองนั่นก็คือ หมายถึงว่าแบบน่าจะได้รับบัฟพิเศษนะ ถ้าเข้าใจไม่ผิด แต่ว่าใส่แต่นักรบนี่ มันจะได้เหรอวะ อ่า ไม่รู้แหละ อ่ะ ลองดูก่อนเผื่อมันได้ อือหือ เอาล่ะ มาดูกันว่าจะมีเนื้อเรื่องแบบไหนโผล่ออกมานะ เอาล่ะ ข้าสัมผัสได้ถึงพลังได้ที่นี่ ทำไมพูดว่าข้าสัมผัสพลังได้ เฮ้ย พูดอะไรนี่ ที่นี่ใช่ไหมที่เราจะได้เจอพลังที่ตามหา ใช่แล้ว ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมากับข้านะ อือหือ และข้าก็อยากขอบคุณเจ้าเช่นกัน เหล่านักรบทั้งหลาย <coughs> ได้สเลด เฮ้ย มาแล้ว ในที่สุดเจ้าก็มาถึง เจ้าคือเทพสงครามใช่ไหม เป็นเจ้า อะไร ก็ไวย่าไง เออ ตกใจอะไร ข้าคือพลังที่เจ้าตามหา มังกรผู้พิทักษ์แห่งปฐมกาล ไวย่าเดอะฮาเดส เมื่อกี้เรียกเฮเดสใช่ไหมล่ะ เออ นั่นก็เหมือนกันนั่นแหละ ข้าคิดว่าทำไมที่นี่ก็ลำบาก อะไรคำปฏิญาณ โอ้ยอ่านไม่ทัน คำปฏิญาณมังกรผู้พิทักษ์อะไรนะ เดี๋ยวนะ หรือว่าท่านคือเทพแบบเอลไกอา อืม ข้าไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน อืม อะไรกัน ข้าคงอธิบายไม่เก่งสินะ อืม อะไรอีกล่ะ งั้นข้าจะแสดงพลังให้ดู อืม ก็ถ้าให้เดาก็คือ นางก็น่าจะเป็นคล้ายๆกันกับ เออ เอลกาอานั่นแหละ น่าจะเป็นร่างก่อนที่จะโดน เออ เอาพลังไปใช้ผนึกพวกเจ็ดเทพ เจ็ดจักรพรรดินะเนาะ มาดูกันว่าพลังที่ข้าให้เจ้าไปจะใช้การได้ไหม เข้ามาเลย อืม น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ คือก่อนที่จำร่างทุติการพวกนางได้ไหม เออ ร่างนั้นน่าจะเป็นร่างแบบร่างหลังจากที่ตื่นจากการโดนผนึกมานาน ไม่ใช่โดนผนึก เออ ใช้พลังจนหมด แล้วก็เพิ่งตื่น พลังยังไม่ตื่น เออ มันก็เลยเป็นร่างแบบแบบนั้นเนี่ย ในร่างทุติการ พอเป็นแบบร่างจริงๆ พวกนางก็น่าจะเป็นแบบนี้ อืม คิดว่างั้นแหละ เยี่ยมไปเลย พวกเจ้าพิสูจน์แล้ว คู่ควรที่จะเอ่ยคำปฏิญาณพิเศษ อะไรเนาะ เอ่ยคำปฏิญาณ ปฏิญาณตน หมายความว่าไงกัน อืม สงสัยเหมือนกัน เออ เมื่อเจ้าปฏิญาณตนกับข้า ไม่ใช่เออ ต้องเป็นเออ เออ เจ้าจะแข็งแกร่งขึ้น เพราะข้าได้เป็นหนึ่งเดียวกับพวกเจ้า อือฮึ เป็นหนึ่งเดียวกับเรา ยังไงล่ะเนาะ <coughs> ไม่สิ ข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น นึกคำที่ใช้ได้ไม่ออกเลยแฮะ รับโทเค็นนี้ไปก็พอ แล้วเจ้าจะใช้โทเค็นนี้ summon ข้าออกมาได้ นั่นคือการปฏิญาณตนของกับข้า <laughs> อ่านไม่ทัน พอถ้าข้าปล่อยพลังได้ตามความต้องการ สมดุลของจักรวาลจะ โอ๊ย ทำไมอ่าน ช่วงนี้เป็นเบลอๆอ่านหนังสือไม่ค่อยทันเลยนะ เออ เอาไว้ก็ใครอยากรู้ก็ไปอ่านเอานะคะ แล้วก็อ่านไว้อ่านเองก็ได้ เออ อะไรนี่ ได้ต้องปฏิญาณตนกับท่านเพื่อพลังเพิ่มขึ้น อะไรจากการ summon อืม อือฮึ อือฮึ ไม่แต่ปกติคือกวาดสายตาอ่านมาก็อ่านทันแหละ แต่ว่าถ้าให้มาทั้งพูดทั้งอ่านมันก็เออ บางครั้งก็ไม่ทันเนาะ เพราะว่าแบบบางทีมันก็เร็วเร็ว บางทีมันก็ช้าช้าแบบสมองประมวลไม่ทัน เออ แล้วบทนางอองแล้วหนึ่ง เอาล่ะ เราหลังจากได้โทเค็นนางมาแล้วก็จุตินางออกมา แต่ในที่นี้เขาใช้คำว่า summon เนาะ เออ summon นางออกมา เอาเขียนในนี้ก็เขียนว่าจุตินี่ ก็เหมือนเดิมนะ เอาโทเค็นแล้วก็หาการ์ดนางสี่ใบ กับทองอีกนิดหน่อย แล้วก็จะจุตินางได้ อ่ะ บอกไว้ก่อนเลยนะว่า การ์ดตติการ summon ได้เท่านั้น ใช่ แค่ summon นะ ไม่สามารถหาด้วยวิธีอื่นได้แบบตัวเลือกตัวอะไรพวกนี้ แล้วก็อาจจะมีในร้านค้าที่เขาเอามาขายโดยการใช้แต้มบางอย่างแลก นั่นแหละ แล้วก็ เออ นี่ไงอาวุธ อืม แต่เดี๋ยว ที่ใส่ไม่ใช่อาวุธนี่นะ เครื่องประดับ เอ๊ะ เดี๋ยว อย่าบอกนะว่า นางมีสามอาวุธน่ะ นั่นไง หนึ่ง สอง สาม จริงด้วย มีอาวุธชุดเกราะ แล้วก็เครื่องประดับ เนี่ยเนี่ย พวกปฐมกาลมันยังมีแค่อาวุธใช่ไหม ตติกาลก็จะมีชุดเกราะ ตติกาลเอาเครื่องประดับ จ้า เอาโฟนอิมเพจนี่เอาตัวอันนั้นเพิ่มด้วยไหม อ๋อ แล้วมันก็จะมีเป็นอ่ะ ปฏิญาณตนกับผู้กล้าเนาะ ก็คือ อืม เดี๋ยวลองดูก่อนนะ มันใส่ได้แค่นักรบคลาสเดียวกันเนาะ อ่ะฮะ แล้วก็จะได้เวล อืม อ๋อ เข้าใจละ มันก็คือระบบลิงก์เวลนั่นแหละ ก็คือมันจะแชร์เวลระหว่างพรรคพวกสองตัวเนาะ ก็ลองเอาไปใส่ แล้วก็ลองดูเนาะว่าใส่ตัวไหนแล้วได้เวลเยอะกว่ากัน แต่ว่านะ จากที่ดูๆแล้วเหมือนมันจะนับแค่ไอเลเวลสูงสุดที่ตัวนั้นมี ไม่นับว่ามันเป็นคลาสต่างกันเนาะแบบทุติการตติการอย่างเงี้ย ขอแค่มีเวลสูงๆ เอามาใส่ มันก็จะลิงก์เวลขึ้นให้เลย อือฮึ แสดงว่าไม่จำเป็นต้องเอาตัวทุติการลงก็ได้ แค่เอาตัวที่มันแบบเวลสูงๆ พวกปฐมกาลสูงๆ มันก็ได้แชร์เวลแล้ว โอเค โอ้ ได้เวลสี่สิบเอ็ด ได้เยอะนะเนี่ย แล้วก็มีการ์ดที่ยังไม่ตีบวกอีก น่าจะแบบเวลเยอะมากอยู่ อ่ะ ไปนอกรอบมาแล้วเรียบร้อยก็คือตีบวก อ่า พรรคพวกนู่นนี่นั่นให้ครบแล้วเนาะ นะ ไปเจอกันที่ห้องฝึกเลยจ้า อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในห้องฝึกแล้วเนาะ นี่ยังเป็นทีมเดิมอยู่นะ ยังไม่เปลี่ยน แล้วก็ยังมีเอ่อบางอย่างที่ไม่ได้ตีบวกอยู่ด้วย เพราะว่า <laughs> ทรัพยากรไม่พอ เดี๋ยวจะเอาไปย่าใส่แทน ใครดีวะ อารินดีไหม เพราะว่าอารินเวลน้อย แล้วก็มันตัวเก่าแล้ว stat ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น่าจะได้ใส่อารินนี่แหละ โอเค อันที่จริงควรเอาใส่แทนโครนอสนะ เพราะว่าโครนอสมันยังไม่ปรับ skill แล้วก็มัน buff ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วย แต่ว่าเพราะว่าโครนอสเวลมันเยอะ แล้วก็ buff มันดีกว่าของอารินด้วยก็ใช้แทนไปก่อนละกัน ไปค่ะ น่ะ อย่างที่บอกนะว่าโหมดนี้มันเป็นโหมดที่ตัวทำ damage ไม่ใช่ตัวเราเนาะ แต่ว่าเป็นตัวที่เข้ามาช่วยเราเป็นเผ่าวามันเนาะ damage ก็จะมาจากพวกนาง เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราจะดูก็คือมัน buff แต้มไปเวอร์ขนาดไหน เพราะว่าถ้ามันเป็นตัว อ่า ตติการมันต้อง buff แต้มแบบเวอร์มากๆ นี่ ตอนนี้ก็คือเห็นถึงความเวอร์ของคะแนนแล้วก็คือเยอะกว่าเดิม มากโขอยู่ ต้องดูตอนจบนะว่า ตอนจบมันจะ boost แต้มไปเท่าไหร่ งั้นเอาไว้มารอดูตอนจบเลยละกันว่ามันจะ boost แต้มไปเยอะขนาดไหน ไปค่ะ โห boost แต้มมาจากอันเดิมเยอะมากเลยอะดูสิ เยอะกว่าเป็นยี่สิบสามสิบ เออ เท่าไหร่นะ ล้านล้าน เยอะกว่าเป็นยี่สิบ ยี่สิบล้านล้านแต้ม อืม คือรับประกันเลยค่ะว่าไวยา boost แต้มดีมาก ไวยาเดอะเฮเดสนะ ไม่ใช่ไวยาธรรมดา นี่แหละ ก็ ก็อย่างว่าแหละนะ ถ้าเขาทำตัวตติการมาไม่เก่งเท่าตัวทุติการมันก็ขายไม่ออกมันก็แย่สิ อ่ะ นี่ มาดูพวกคะแนนเดิมเนาะ นี่คือทีมที่เราเคยทำคะแนนได้เยอะในโหมดปกติเนาะ ก็คืออันเดิมนี่ทำได้ ยี่สิบสี่ ล้านล้าน อ่ะ อ่ะ นั่นแหละ ก็ boost แต้มดีมาก อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปส่องเอฟเฟกต์ skill สักนิดนึง เพราะว่าตอนเล่นในโหมดฝึกนะ มันเอฟเฟกต์มันไม่ค่อยเห็นนะ เอฟเฟกต์ skill อ่ะ อยากรู้ความเวอร์วังอลังการของเอฟเฟกต์ skill แต่ว่ามันจะมีแบบอะไรนะ บางตัวที่เอฟเฟกต์มันน้อยน้อยแบบดูแล้วมันดูยากๆเออ อย่างเช่นนางอันนี้ไง นี่แหละ ก็ต้องเข้ามาดูในนี้จะได้เห็นแบบเอฟเฟกต์ skill แบบชัดๆ โอ้ มันจะมีเอฟเฟกต์ตอนเข้าเกมเข้าสนามรบมาด้วยนะ อ่ะ มาดูการตีธรรมดาก่อน หืม แค่เนี้ย หวา ไม่ ไม่หวือหวาเหมือนที่คิดเลยอ่ะ โอ้ เดี๋ยวดู skill หนึ่ง อะไรอ่ะ ไม่ทำไมเอฟเฟกต์มันแบบเป็นเล็กๆ จิ้มลิ้ม โอ้ โอ้ มีหน้าละถึงแบบไม่เห็นเอฟเฟกต์ skill ดูไม่ออกเลยว่ามันใช้ skill โอ้ นี่นะ เนี่ย ฟันแค่เนี้ย โอ้ย ก็ว่าอยู่ทำไมไม่เห็นเอฟเฟกต์ skill ตอนอันนี้ ตอนใช้งาน เอาล่ะ ต้องรอดู signature skill ว่าจะกู้หน้าได้ไหม เออ เหมือนจะสวยนะ แต่ว่า ไม่ ไม่เวอร์วังเลยอ่ะ คือแบบตติการเอฟเฟกต์ skill นิดเดียว หวา แล้วตอนเข้าไปในเกมตัวเล็กๆด้วย เอาล่ะทุกคนก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการรีวิวตัวละครไวย่า ชอบกันหรือเปล่านะ คือฉันผิดหวังกับเอฟเฟกต์ skill แค่นั้นน่ะ นอกนอกนั้นก็ดีหมดเลยนะ แบบความสามารถ skill โมเดลคือเลิศก็เห็นนานแล้วแหละ แต่ว่า มาดูกี่ทีเอฟเฟกต์ skill นางก็เล็ก จิ้มลิ้ม ดูไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ เหมือนก็ ก็อย่างที่บอกนะว่า เขาชอบวนๆเอาโมเดลเดิมๆมารีเมคใหม่ แต่ฉันก็หวังว่ามันจะสวยกว่านี้ไง ไม่คิดว่ามันจะขี้เหร่ขนาดนี้อ่ะสำหรับคนที่ชอบคลิปของเราอยากติดตามข่าวสารจากช่องของเราก็กดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะจ๊ะนะจ๊ะ ส่วนต่อไปจะมีคลิปอะไรนั้นก็รอรับชมได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย